สวัสดีค่ะพบกับหมวยไพ่ทองกันอีกแล้วนะคะเดือนนี้เรามาอัปเดตดวงเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนั่นเองนะคะในสัปดาห์นี้ในเดือนนี้ไม่ต้องตกใจนะคะท้องหมวยใหญ่ขึ้นมากเลยเพราะว่าเป็นช่วงที่ อยู่เดือน9ของหมวยแล้วนะคะก็คือหมวยจะต้องไปคลอดในเดือนนี้นั่นแหละนะคะทีนี้ประเด็นก็คือหมวยก็ต้องมาดูดวงให้กับลูกเพจนะคะแล้วก็ชาวตำหนักดวงทุกๆท่านนั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของดวงการเงินการงานความรักนะคะชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมนั่นเองใครรู้ลัคนาก็ดูลัคนาใครที่ยังไม่รู้ลัคนาก็ดูตามวันเวลาที่หมวยบอกไปนะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเราไม่รอช้านะคะเพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้พูดเยอะปุ๊บหมวยก็จะเหนื่อยง่ายมากเหมือนกันนะคะแต่ว่าหมวยก็ยินดีที่จะมาช่วยดูนะคะสำหรับคนที่อยากจะดูดวงนั่นเองนะคะราศีพฤกรกฎนะคะเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันค่ะ ก็ต้องมาดูว่าเขาเตือนอะไรเขาไม่เตือนอะไรนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเรื่องการงานค่อนข้างเด่นนะคะค่อนข้างเด่น เรื่องการความรักก็ถือว่าโอเคนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกกันอีกทีนะคะ เด่นสุดน่าจะเป็นการงานนะเท่าที่ดู แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะในอดีตที่ผ่านมากดดันตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะการเดินทางบางคนอาจจะมีแบบประสบอุบัติเหตุกันบ้างหรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะความเครียดเกิดขึ้นเป็นไปได้นะคะหรือว่าใครขับรถขับลามีรถมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวหรือว่ามีคนมาชนท้ายก็เป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่ามันมีไพ่ออกมาให้เห็นเนาะ รวมไปถึง เรื่องของกระดูกบางคนอาจจะปวดเมื่อยมากขึ้นนะคะแต่ว่าในเรื่องของการเงินชาวราศีกรกฎก็ยังเป็นอะไรที่ไม่น่ากังวลมากนักนะคะในช่วงที่ผ่านมา เรื่องของการเงินในเดือนนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นช่วงที่ไม่ได้โดดเด่นมากนักนะคะอยู่ดีๆก็จะมีค่าใช้จ่าย เงินก้อนโผล่เข้ามาให้คุณต้องได้จ่ายไปนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าไอ้เงินเก็บของคุณนั้นมันล่อยหลอมันมีเหตุผลเหตุจำเป็นที่คุณจะต้องจ่ายออกไปดังนั้นการใช้จ่ายในเดือนนี้ขอให้คุณแพลนให้ดีมากๆนะคะเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกระทบเงินเก็บของคุณแน่นอนนะคะประมาณนั้นการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่คุณจะจ่ายออกไปคิดให้ดีคิดให้ละเอียดคิดให้รอบคอบเพราะมีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดนั่นเองนะคะ หาที่ปรึกษาผู้รู้เอาไว้นะคะจะได้ช่วยกันได้ในช่วงที่เวลาคุณแบบไม่รู้จะหาทางออกยังไง ต่อมาพูดถึงเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้เนี่ยงานมันของคุณเนี่ยมันเริ่มได้เคลียร์ตัวลงแล้วแหละคุณก็จะไม่ค่อยเครียดละหัวหน้างานก็ค่อนข้างที่จะอยู่ข้างคุณ support คุณนะคะงานของคุณเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะไป support หัวหน้างานนั่นแหละแล้วก็ เป็นงานที่ไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่อะไรมากนักนะคะถือว่าเบาสบายในช่วงเดือนนี้และทำงานออกมาได้ดีด้วยนะคะเรื่องการงานถือเป็นเรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนนี้นะคะงานเล็กๆน้อยๆงานที่ต้องใช้ความละเอียดคุณทำได้ดีก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเลยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ ต่อมาถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะเรื่องของความรักเนี่ย ตะกี้ที่หมวยบอกว่าโดดเด่นเพราะหมวยแอบดูที่เป็นแบบเป็นไพ่สีแดงแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เด่นขนาดนั้นเนาะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะต้องระวังเรื่องของการถกเถียงหรือว่าการทะเลาะกันนะคะช่วงนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณรู้ว่าอารมณ์ของคุณขึ้นให้คุณเนี่ยอยู่ห่างกันหรือว่าให้แยกออกมาสักพักนึงก่อนจะได้ไม่ต้องกระทบกระทั่งกันนะคะแล้วก็เพราะว่าจริงๆแล้วบางคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรักได้นะคะถ้าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็คือมานั่งคุยกันแล้วฉันจะปรับไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่ถ้าเปลี่ยนไปในทิศทางที่ไม่ดีก็คือคุณอาจจะเปลี่ยนคู่ไปเลยก็เป็นไปได้นะคะเพราะ เป็นเพียงเพราะอารมณ์แล้วก็เป็นเพียงเพราะการพูดที่มันกระทบจิตใจกันนั่นเองสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอยู่ตรงนั้นเป็นช่วงที่คุณยังต้องใช้การศึกษาดูใจกันอยู่นะคะเผลอๆคุณอาจจะมีใครเข้ามาอีกสักคนนึงแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าอีกคนนึงดีกว่าหรือเปล่าทำให้คุณยังไม่ตัดสินใจแน่นอนในช่วงนี้ คนที่โสดสนิทนะคะ ก็มีแววที่จะยังต้องโสดอยู่อย่างนั้นแต่ว่ามันก็ยังมีคนแวะเวียนเข้ามาให้คุณทำความรู้จักนะคะแต่เพียงแค่คุณยังไม่เปิดใจแค่นั้นเอง ยังไม่ใช่หรือคุยกันไปไม่คลิกคุณก็ปิดกำแพงปิดประตูเลยทันทีนะคะก็ มองไปเลยว่าคุณอาจ จะต้องใช้เวลาในเรื่องนี้หรือเปิดกำแพงหรือเปิดโอกาสอีกสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะ ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ ใครที่เคยป่วยเป็นอะไรหนักๆมาเนี่ยก็อยู่ดีๆก็จะดีขึ้นนะคะใครที่เคยมีโอกาสหรือมีอาการเป็นโรคซึมเศร้าก็จะดีขึ้นเหมือนกันนะคะ ก็สุขภาพก็จะเป็นอะไรที่ดีแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นดังนั้นสุขภาพหมวยไม่ค่อยห่วงสำหรับชาวราศีกรกฎนั่นเองระวังเรื่องของอาการบ้านหมุนนิดเดียวนะคะอย่าเครียดมากเกินไปหรือว่าอย่านอนพักผ่อนไม่เพียงพอมากเกินไปนะคะให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะแล้วมันจะดีขึ้นเนาะสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของโชคลาภไม่เด่นเลยเช่นกันนะคะคนที่เป็นชาวราศีกรกฎถ้าหากคาดหวังในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ยังไม่อยากให้คาดหวังมากนักนะคะให้เป็นในลักษณะของตนเป็นที่พึ่งของตนนะคะหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นไปตามยถาเขาเรียกว่าเป็นไปตามความเหมาะสมที่เรามีนะคะแค่นั้นก็พอช่วงนี้ไม่ต้องคาดหวังอะไรให้อะไรใครไปไม่ต้องคาดหวังแล้วบทสุดท้ายปุ๊บเดี๋ยวของเหล่านั้นมันจะกลับมาหาเราเองนะคะสุดท้ายก็คือสิ่งที่เขาเตือนในราศีกรกฎ เดือนกรกฎาคมนั้นนะคะหนึ่งเลยก็คือจะเป็นเรื่องของความรักนั่นแหละเนาะเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของการเงินนะคะการเงินก็คือต้องแพลนความรักก็คือระวังคำพูดอาจจะพูดจากระทบกระเทือนจิตใจได้แต่เรื่องของการงานโดดเด่นมากสุขภาพโอเคนะคะ ประมาณนี้สำหรับชาวราศีกรกฎเนาะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงเพิ่มเติม สามารถเข้าไป add ไลน์ได้นะคะ หรือว่า add Facebook add ไลน์ แอดมีแอดด้วยนะ @gocard นะคะ เข้าไปสอบถามราคากันได้ แต่ว่าในเดือนกรกฎาคมและสิงหาหมวยขออนุญาตลาป่วยแล้วก็ดูแลลูก <laughs> ไม่ใช่ลาป่วยนะคะลาพักร้อนไปคลอดลูกแล้วก็ดูแลลูกแล้วกันเนาะแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็จะตอบในเรื่องของ LINE แอดให้กับลูกเพจทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ